อ้ายคนหล่อลวง
ฮาแทบทุกช็อตเลยจัดไป
ไดรี่จะขออีก take บอกว่าอยากได้ดีกว่านี้อีก
ชอบชอบ
คือนัดเพชรมากกรุงเทพ
คือนัดเพชรมากกรุงเทพ
เทพ
เทพ คือนัดเพชรมากกรุงเทพ
เทพ เทพ
เทพก็เทพไงไม่พูดไปตรงไหน
เทพ
คือนัดเพชรมาพอกันที่กรุงเทพไปไปกนกพรทั่วใกล้กว่ากัน ไปกนกพรทั่วที่
ขอนแก่น
ขอนแก่น ไกลกว่ากันมันจะขึ้นลงอะไรกันนะ เต็มที่อะค่ะเต็มที่เลยวันเนี้ย
ภาพลักษณ์ที่เราสะสมกันมาก็ไม่มีอะไรที่จะต้องปิดบังกันอีกต่อไปครับ
ที่อย่างอื่นไม่เห็นเน้นเท่านี้เลยร้องเพลงเต้นนี่เอาจังเลย
เขาขำเขาขำนี่พุ่งกับขำ
เขาให้ขายาเขาเนี่ย
อ้ายคนหล่อลวง
เจเนหกกันมาตั้งหนึ่งเทคหนึ่ง กล้องเบียนเลยค่ะ
พี่ตดอ่ะผมไม่ได้ยินเสียง action ด้วย